สวัสดีครับ อยู่กับริวเบาๆครับผม เอาพี่น้อง ขึ้นเขาแม่สอดครับ ตอนนี้กำลังไต่ดอยลวกนะครับ กับ300เอาเลย ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ของบนรถหนาจะอยู่ร่วมรถแล้วหนาจะอยู่ประมาณ7 ตันนิดๆนะครับ ตอนนี้ไต่ขึ้นเกียร์ซี่ครับผม อ๋อโชคดีครับฝนไม่ตกนะครับข้างล่างนี่ฝนตก ตอนขึ้นมานะครับ ยังว่ามันจะตกบ่ทั้งเขาคันตกทั้งเขาเนี่ยผมบ่ขึ้นมา แม่สอดครับอีก62 กิโลเมตร เอาแล้วครับ ก็ไอ้ไงเราเนี่ย เอาแล้วครับ เกียร์ซี่ครับเปิดแล้วครับ3 3ครับ3ครับ เอาไปกันเลย ค่อยๆขึ้นล่ะ ผมพลัง นิสสันอยู่ดีครับ อินเควสเตอร์นะครับตัวเนี้ย320 แรงม้า ของผมเป็น135 แรงม้านะครับ รอบธรรมดาครับ ความเร็วก็ใส่อยู่ประมาณนี้ครับ <coughs> ได้แล้วครับ มันกับบ่ได้ ขึ้นลำบากขึ้นตะกี้นะครับ ตะกี้แต่ว่าท่าน ในถนนใหม่นี่ โอ้ มากันจะหนึ่งแต่ขึ้นเขา60 โลนี่ใช้เวลาเป็นมือครับ ตอนนี้ถนนก็ ค่อนข้างที่ ดีแล้วนะครับเป็น6 เลนนะครับ บางละ3มันก็จะมีช่วง บีบโตมองที่เขายังก่อสร้างวันเสร็จครับซ่อมแซมซ่อมบำรุงนะครับ อะไร เอา3ครับเดี๋ยว3แล้วชนะเนิ่นนี่บ่เอาชนะม่อนี่บ่เอา อ๋อปียาก็ เอาแล้วลามเจ้าของผูกเจ้าของใส่บอลแล้วครับอ๋อย่าน ครับถอนต่อครับผู้ใดถอนต่อ ผู้ใดถนัดถอนต่อครับเขามีขอนไว้ หนุนนะครับ ตามลายทางนะครับตามหม้อสั้นๆสำคัญสำคัญ ช่วงเส้นทางนะครับ จากตีนเขาหอด ยอดเขาครับเพราะว่า ผมขึ้นมากันรถเสียดูนะครับเห็นเสียอยู่ ตอนนี้ขึ้นอยู่เกียร์3นะครับเกียร์4ไม่ขึ้นเกียร์3ไม่ขึ้นเกียร์4ครับ60 กิโลครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับ รถผมก็บ่แม่นว่าแห้งอีหยังเด้ครับ แต่จังหวะมันได้ซื่อๆลังมือขึ้นมาก็ ยึกยักยึกยักอยู่ของเขากันล่ะครับ เดี๋ยวเราสิลองช็อปเบรก ลงหม้อนี่นะครับ จับโบกเกียร์ซี่นะครับ ลองกันเฮา ใช่เลยครับเกียร์ซี่ ไปกันเลยครับ หมู่เพิ่นก็ลงมา แหงทั้งฝนตกตัวนี้ โอ้ย เอาพี่น้องเดี๋ยว ไปทำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผม เอารถขึ้นเขาก่อนครับตอนนี้ฝนมันตกนะครับ <coughs> ถนนมันเปียก เราต้องขออนุญาตขับรถขึ้นครับเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ แม่สอดครับ